สวัสดีครับ ตกแต่ง รูปภาพอาหารแบบมืออาชีพ ทำยังไงมาดูกันนะครับใน EP นี้ ภาพอาหารนะครับ ให้ดูสวยงามแบบมืออาชีพ ที่จะสามารถนำไปใช้ เกี่ยวกับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มได้นะครับ ก็ เราสามารถที่จะทำอาหารเนี่ยออกมา แล้วก็ถ่ายรูปเลยก็ได้นะครับ เหมือนตามร้านทั่วๆไป แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เมื่อรูปที่เราทำลักษณะแบบนั้นเนี่ย มันจะทำให้ได้ภาพไม่สวย ไม่สมจริง แล้วก็จะนำไปสื่อสารอย่างเงี้ย ในยุคปัจจุบันมันก็จะไม่ค่อย โดนใจผู้บริโภคเท่าไหร่หรือลูกค้าเท่าไหร่ ฉะนั้นเราก็ควรจะทำการ ปรับแต่งจัดให้มันดูสวยงามเพิ่มมากขึ้น นะครับ ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากมากเกินไปนะครับ ก็ร้านอาหารต่างๆ หรือว่าผู้ที่มีธุรกิจอาหารต่างๆ หรือเพื่อนๆสามารถทำได้เอง เลยนะครับ ทำจากที่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะขายของหรืออะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ พอได้รู้ข้อมูลหรือศึกษาเพิ่มเติมสักนิดนึงก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เขาทำกันแบบนี้เอง จะได้มีเทคนิคนะครับ โอเค เบื้องต้นเราก็มาดูกันที่ รูปภาพอาหารนะครับ อันนี้ผมให้ดูรูปภาพรวมๆที่ ได้ทำมาให้กับบางที่นะครับ ก็การจัดแต่งก็มีหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นด้านอาหาร ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ ด้านเครื่องดื่มนะครับ ก็จะดู ลักษณะน่าทานนะครับ ดูสวดทรงดูลักษณะ ในการถ่ายรูปออกมาแล้ว มันจะดูน่าทานนะครับ บางครั้งเราก็เอ๊ะทำไมเราทำเองแล้วมันไม่สวย หรือว่ามันเป็นยังไง เขาทำกันยังไง ผมก็จะค่อยๆมาแนะนำมาสอนมาแนะนำเทคนิคต่างๆให้นะครับ อันนี้เราก็เป็น EP แรกสำหรับเรื่องการตกแต่งอาหาร เราก็มาเริ่มต้นกันก่อน ผมก็จะค่อยๆทยอยแนะนำมาเรื่อยๆทีละเมนูทีละเมนูนะครับ ในวิดีโอต่อๆไป อันนี้เดี๋ยวเราดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวก ขนมหวานนะครับ ก็ ทำได้หลายแบบสำหรับขนมหวานนะครับ จัดให้มันดูสวยงาม มีการตกแต่งเสริมเพิ่มเติม จากพล็อปต่างๆนะครับ จากผ้าต่างๆ จากจาน จากลักษณะการโปรย จาก prop จานไม้ช้อนไม้ต่างๆนะครับ หรือว่าด้านหลัง เช่นแก้วน้ำอยู่ด้านหลังสักหน่อยนะครับ ให้มันเบลอๆนิดนึงนะครับ หรือว่าการตกแต่งแบบให้มันดูเลอะๆนิดนึง ก็ดูเป็น ศิลปะดูแล้วมันก็สวยอาร์ตดีเหมือนกันนะครับ หรือว่าการเรียงจานซ้อนกัน แบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านเลยนะครับ เพียงแต่ เราก็มีหลักคิดหลักการทำนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจะมาบอกต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับ ก็คือ มาสตาร์ทเริ่มกัน ก็เทคนิคการจัดแต่งอาหารเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยสำคัญนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถเพิ่มมูลค่าอาหารได้ คือมองดูน่าทานลูกค้าเห็นแล้วก็สามารถทำการถ่ายรูป แชร์ภาพอาหารนั้นเข้าสู่โลกโซเชียลมีเดียหรือในโลกออนไลน์ได้นะครับ ทำให้ร้านอาหารของเราหรือว่าธุรกิจอาหารของเราเนี่ยได้เป็นที่รู้จักอีกช่องทางหนึ่ง เราก็ควรศึกษาดูตัวอย่างแนวทางการจัดตามสื่อต่างๆนะครับ เพิ่มเติมได้ ก็จะสามารถช่วยแบบผู้ประกอบการร้านอาหาร เพื่อนๆอย่างเงี้ยไม่ต้องบางครั้งก็อาจจะไม่ต้องไปจ้างสามารถทำเองได้ ถ้าทำเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือว่าคนเพิ่งเริ่มต้นในการทำร้านอาหารแต่อยากมีรูปสวยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค คร่าวๆเบื้องต้นนะครับ แบบเบสิกว่า ในการตกแต่งอาหารเนี่ย ทำยังไงบ้าง อันนี้ผมให้ดูเป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะครับ ว่าเบื้องหลังกล้องเนี่ยมันเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพแล้วก็พอนึกออก ว่าอ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองเหรอ การถ่ายรูป การจัดตกแต่ง ต่างๆ ทำให้มันเกิดภาพ เกิดบรรยากาศ เกิด action ต่างๆ เพื่อดึงดูดให้คนหิว ให้ชวนทานนะครับ มันก็จะมีเทคนิคต่างๆ มากมายพอสมควรนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำเป็นบาง ส่วนไปก่อนแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมให้ดูแบบ เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง before after นะครับ อันนี้ก็คือเบื้องหลังก่อนระหว่างการถ่ายทำ เราก็มีเอฟเฟกต์มีควัน มี สิ่งของต่างๆ วางจัดให้ดูมากมายนะครับ ในการถ่ายรูปรูปหนึ่ง โอเค อันนี้หลังจากการถ่ายทำแล้วก็ process ออกมาแล้วนะครับ process ในที่นี้หมายถึงถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วตกแต่งบ้างนะครับ ก็ จะ ได้รูปที่สวยงามเพิ่มมากขึ้น ดูความแตกต่างกันนะครับ ก็สีสันสดน่าทานหลายๆอย่างองค์ประกอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูให้มันครบถ้วน อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารจากชุดเมื่อกี้นะครับ ก็พอจัดตกแต่งขึ้นมา เพิ่มความน่าสนใจเพิ่มรายละเอียดเข้าไปในเมนูเนี่ย ทำให้รูปภาพขนาดใหญ่ขึ้น ก็ดูเริ่มน่าสนใจขึ้นนะครับ จะเริ่มดึงดูดลูกค้าได้นะครับ อันนี้รูปที่ผ่านการตกแต่งมาแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้ในสื่อต่างๆได้มากมายเลย ในสื่อออนไลน์ สื่อออฟไลน์ สื่อในโซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ รูปภาพต่างๆ หรือว่าสื่อออฟไลน์ เช่นพวก ใบปลิว ป้ายต่างๆ ป้ายไฟ โบชัว ต่างๆนะครับ เพราะว่าในการทำเนี่ยเราก็ต้องใช้พละกำลังแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ฉะนั้นทำแล้วก็อยากให้ทำให้มันดีนะครับ แล้วก็ ลูกค้าเห็นแล้วก็ ประทับใจเกิดความดึงดูดอยากให้เขามาทานกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผม มาแนะนำเบื้องหลังคร่าวๆแบบเบื้องต้น ให้ดูพอเข้าใจว่า เอ๊ะ เขาตกแต่งกันยังไงนะครับ รูปที่เห็นมาทั้งหมดเมื่อกี้ นะครับ ประมาณสัก 8-90% เนี่ย แทบจะทานไม่ได้นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คือในความเข้าใจเราคิดว่าอาหารมาเสิร์ฟแล้วจะสวยอย่างนี้เลย แต่ในความเป็นจริงด้านการตกแต่งอาหารนี่มันไม่ได้เป็นตามแบบนั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูแกงเขียวหวาน1ถ้วยแล้วกันนะครับ เอาแบบง่ายๆพอเข้าใจกัน ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย แกงถ้วยนี้ไม่สามารถทานได้เลยนะครับ เพราะว่าผมใช้วิธีการ ใช้พริกแกง บวกกะทิ บวกน้ำมันพืช บวกน้ำเปล่า แล้วก็ชงเลย ชงเหมือนกาแฟ ให้มันเป็นน้ำนะครับ มันก็จะได้น้ำลักษณะแบบนี้ สีสวยสันสวยงามขนาดนี้มา แล้วก็มาเทใส่ในแกง มะเขือเปราะ เดี๋ยวผมจะเรียงตัวอย่างแล้วก็บอกเบื้องหลังให้นะครับ ว่ามันเป็นยังไง ตัวมะเขือเปราะเนี่ยก็ดิบอยู่นะครับ ผมผ่าแล้วก็เอาไปลอยในน้ำแกงเลย มะเขือเปราะทุกอันเนี่ยดิบหมดเลยนะครับ ไม่มีอันไหนสุกเลยนะครับ พริกชี้ฟ้านี่ก็ดิบอยู่นะครับ ผมก็หั่นแฉลบสวยๆเอาไว้ตกแต่งนะครับ ใบมะกรูดก็ฉีกสดๆ ส่วนน้ำแกงก็ตามที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือใช้ชงเอาเลย ยอดโหระพานี่ก็ ใช้ยอดโหระพาสดๆ แช่น้ำรอไว้ก่อน ตกแต่งอย่างอื่นให้เรียบร้อยเสร็จแล้วค่อยมาใส่ตามหลังนะครับ เนื้ออกไก่ ลวก ตัวเนื้ออกไก่นี่ก็ยังไม่สุกนะครับ ผมลวกไว้แค่ประมาณ 70-80% พอมันเด้งๆ แล้วก็เซ็ตตัวเท่านั้นเอง แล้วก็เอามาจัดเรียง ภายใต้ ถ้วยแกงเขียวหวานเนี้ยจริงๆแล้วก็จะ มีผัก เศษผักอยู่นะครับ เพื่อจะดันให้เนื้อแกงเนื้อไก่เนื้อผักเนี่ยมันลอยขึ้นมานะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็นแกงถ้วยจริงๆนะครับ ในนี้ไม่ได้ผ่านความร้อนอะไรเลย ในการตกแต่ง ก็จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นแล้วก็นึกภาพออกว่าโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองในการถ่ายรูปอาหาร มันไม่เหมือนการทำกินจริงๆนะครับ ไม่งั้นมันจะ ไม่มีทางเลยที่จะสวยงาม ถ้าเราต้มมาจริงๆใส่ปุ๊บเนี่ยไอความร้อนก็ทำให้ ใบโหระพาเนี่ยดำแล้วใช่ไหมครับ ไม่สามารถจะเป็นแบบสวยงามได้นะครับ โอเค เมื่อทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เมื่อทำเสร็จแล้วมันก็จะกลายมาเป็นอยู่ในเมนูในสื่อต่างๆ เช่นตัวนี้มาเป็นเมนูอาหารก็จะดูสวยงาม สวยโดดเด่นมากกว่ารูปภาพแกงเขียวหวานที่ตักมาจากหม้อเดือดๆร้อนๆตักมาแล้วถ่าย ไหนจะไอควัน ไหนจะความร้อนทำให้ผักเหี่ยวเฉาดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่สวย อันนี้ก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ก็มาแนะนำใน EP นี้ให้พอได้รู้เบื้องต้นก่อน ต่อไป EP ต่อๆไปเนี่ยผมก็จะมาแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมให้ดูตัวอย่าง หลักการเดียวกันกับการถ่ายโฆษณาทั่วไป โดยส่วนใหญ่เขาก็ทำเช่นนี้ครับ ก็คือใช้ของที่ ไม่สุก สุกพอดี สุกสักประมาณ 70-80% นะครับ แล้วก็ทำไว้หลายชิ้น แล้วก็มาจัดตกแต่งให้สวยงามนะครับ ส่วนถ้าแปลกๆเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการ Special Effect Graphic Design หรือการ Retouching เข้ามาช่วยนะครับผม โอเค นี่ก็เช่นกัน อันนี้ก็ เป็นบางงานที่ผมทำไว้นะครับ ก็ทานไม่ได้เลย ทางโต๊ะนี้เป็นของปลอมหมดเลย ค่อยๆบรรจงทำ เพราะว่าเราต้องการสื่อสารเรื่องความสวยงามอย่างเดียว ฉะนั้นการจัดแต่งก็เน้นเรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะครับ เพื่อจะให้ไปทำในการโฆษณาต่างๆนะครับผม โอเคครับ วิดีโอนี้ก็เป็น EP เกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งอาหารนะครับ ก็เป็น EP แรก ซึ่งผมจะแนะนำเบื้องต้นไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ใน EP ต่อๆไปในวิดีโอต่อๆไปเนี่ย ผมจะมาเจาะรายละเอียดแต่ละเมนูแต่ละหมวดอาหาร มาให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าเมนูนี้เขาทำยังไง เครื่องดื่มตัวนี้เขาทำยังไง ขนมหวานตัวนี้เขาทำยังไง มาเจาะลงทีละเมนูทีละเมนูนะครับ เพื่อจะได้เป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆได้นะครับ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ วิดีโอนี้ ถ้าชอบความรู้แบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ